เอาละบ่บาดนี้ หุบปากเลยบาดนี้ <laughs> อยากให้ทุกคนฝึกจับจุดอุณาโลมหรือว่าทรงฌานนั่นแหละ ทรงฌานในอาการปีติให้มันเกิดขึ้นได้ อาการปีติหรือเฮามาเว้าโดยศัพท์เฉพาะเอาว่าจับจุดอุณาโลมให้มันได้ เฮาสิเห็นผลตอนที่เจ้าของเจ็บไข้ได้ป่วยสิ่งเหล่านี้นั่นน่ะ หลายคนบ่ทันได้เห็นค่ามันดอกบ่ทันได้เจ็บ ให้มันเจ็บก่อนเถอะนามันสิรู้สึกพวกนี้จั่งสิฟ้าวมาฝึกจั่งสิฟ้าวมาระงับตัวเอง เห็นว่าพ่อใหญ่ขาวใส่ติ่งแตก บัดไปผ่าแล้วคือสำบายบ่เจ็บ <laughs> แล้วก็บ่แม่นมื้ออื่นสิออกบ่ มื้ออื่นก็ออกจากโรงพยาบาลได้แล้ว เรียกว่าทรงฌาน หรือจับจุดอุณาโลมให้มันได้ ผู้ฝึกให้ก็มีอยู่ก็ยายคำใด ครูปึก ฝึกให้อยู่หั่นนั่นน่ะ <coughs> มันสิไปเห็นคุณค่าตอนเจ็บไข้ได้ป่วย ที่จริงนั่นน่ะถ้าคนฝึกชำนาญแล้วชินแล้ว แล้วก็ทรงเป็นประจำจังซี่มันฮอดบ่ป่วยพุ่น บ่เจ็บไข้บ่ป่วยเลยมีแต่ถ้าตายบาดเดียวโลด ถ้าตายบาดเดียวเลย นั่นเฮ็ดให้มันชินเฮ็ดให้มันชำนาญเอาไว้ เฮาสิเห็นคุณค่าบาดพุ่นอีกอย่างหนึ่งนะวาระจิตสุดท้าย วาระจิตสุดท้ายอารมณ์จิตสุดท้ายก่อนที่สิตายนั่นน่ะเฮาต้องฝึกไว้แต่เดี๋ยวนี้เด้บ่แม่นสิไปนึกเอาบาดตายเด้ นึกเอาบาดตายบ่มีทางเพราะว่ามันไปชินกับการเว้าพื้นคน เว้าพื้นผู้นั้นเว้าพื้นผู้นี้ ไปชินกับการความคิดแนวอื่นแล้วไปสะสม ในการ เว้าพื้นนั่นแหละ <laughs> สะสมในอารมณ์บ่ดีหั่นน่ะ <coughs> หลายๆคนสิไปจำเอาแต่ว่าบาดสิตายจังสิคิดถึงพุทโธดอกบ่มีทาง ถ้าเฮาบ่เฮ็ดไว้มันชินตอนนี้ สำหรับคนที่บ่ทันได้เป็น อุณาโลมขึ้นหรือว่าอาการปิติบ่ทันได้ขึ้นจังซี่ชั้น1ชั้น2เฮาอาศัยอาการปิติหรือจุดอุณาโลมที่มันนิ่มๆนวลๆนึบๆวึบๆอยู่ในระหว่างหน้าผากหรือระหว่างโต หรือมีอาการขนลุก อยู่ระหว่างหัวอยู่ตลอดตลอด แค่พุทโธนี่อาการปิติก็เกิดขึ้นพับนี่ อันนั้นเอิ้นว่าทรงฌานโดยอาศัยอาการนี้อาการนิ่มๆนวลๆนึบๆเป็น เครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่เป็นผู้ทรงฌานเป็นผู้อยู่ในฌาน เอาแค่1 2ทั้งๆที่เฮาเดินไปเดินมาย่างไปย่างมาทำการทำงานกินข้าว ได้เบิดทุกแบบเข้าห้องน้ำอยู่หมู่นี่ก็ได้แม้กระทั่งว่าเฮาสวดมนต์ เวลาเฮามาสวดมนต์ทำวัตรนี่ ทรงฌานเด้ ทรงอยู่ตลอดเด้ อาการปีตินี่เกิด วิตกและวิจารก็คืออยู่ในบทสวดมนต์นั่นแหละ อยู่ในบทอันอรหังสัมมานั่นแหละ อันนี้คือต้องฝึกให้มันคล่อง มันจั่งสิเข้าใจ มันจั่งสิเป็น ของเฮามันทรงอยู่ตลอดเนาะ แต่ว่าผู้บ่ทันได้เป็นนี่อย่าเพิ่งนึกเอา ถ้านึกเอาแล้วมันสิคาดคะเนด้นเดา มันสิคาดคะเนว่าต้องเป็นแบบนั้น ต้องเป็นแบบนี้ ให้ไปฝึกให้มันได้ซะก่อน <coughs> ถ้าผู้ใดเฮ็ดเป็นประจำมาแล้ว หลายปีเข้าหลายปีเข้า บ่ป่วยนะ บอกเลยว่าบ่เจ็บ บ่ไข้ บ่ป่วยหยังเลย ถ้าตายบาดเดียวโลด ถ้าเจ็บบาดเดียวตอนตาย แต่ว่าถ้าทรงไปแล้วมันก็เข้าเป็นเท่านั้นแหละ บาดสิตายมาก็เข้าระงับดับไว้ซะก่อน จั่งซี้ มันก็รอแต่เวลาสิดีดออกเท่านั้นเด้ บ่ได้ยากเด้ ของเฮาเป็นจั่งซั้น ของเฮาเป็นมาก่อนเนาะ ไส้ติ่งแตก 15 16 มื้อจั่งได้ไปผ่าจั่งซี้ นี่แหละผลของการทรงฌาน มันเจ็บนี่รู้ปั๊บ เข้าฌานก่อน เมื่อเข้าไปแล้ว เอาอาการปีติที่มันเกิดนิ่มๆ นวลๆ นั่นไปปกไว้ ไปคลุมมันไว้ หม่องมันเจ็บนั่นแหละ เพราะว่าเฮาเฮ็ดชินแล้วนะ จักสิบอกว่าจั่งใด ถ้าไปคิดเอาบ่มีทางดอกว่า มันแบบนั้นแบบนี้ บ่มีทาง แต่ว่าให้ทุกคนมาฝึกเอา <coughs> ฝึกเอา เวลาเฮาเจ็บหม่องนี้ ปวดหม่องหั้น ดึงอาการนิ่มๆ นวลๆ หรืออาการปีตินั่นแหละ เข้าไปปกคลุมไว้ ถ้าสิเปรียบเทียบจั่งหนึ่งคือเฮาเอาลูกประคบนะ ไปประคบไว้ นี่มันสิหลุดไปของมันเองดอก ถ้าเฮ็ดเป็นแล้วเด้ ถ้าบ่ทันได้เป็นก็คิดเอา บ่เกิดก็แล้วกัน หลายคนบ่ทันได้เข้าใจและเห็นคุณค่ามันดอก พู้นบาดมันสิเจ็บพู้น มันสิมีหลายๆ อย่างที่ดี ที่เฮ็ดให้เฮาบ่กังวลบ่เร่าร้อน แล้วเฮาก็ ความตายนี่มันบ่ฮู้ว่ามันสิตายยามใด ถ้าตายในอาการลักษณะนั้น ทรงฌานนั่นแหละ มันก็ไปทางดีอยู่แล้ว มันไปทางดีอยู่แล้ว เฮาแค่นึกพุทโธนี่ขึ้นมาปั๊บนี่ มันก็เป็นของมันเอง นี่สำหรับผู้เขาเจ้าชินอยู่แล้ว เฮ็ดเป็นอยู่แล้ว แล้วทำปีหนึ่ง 2 ปี 3 ปี 4 ปี แล้วก็เกิดอาการชินมาแล้ว มันฮอดบ่ป่วยพุ้น บ่แม่นว่าเฮ็ดเอาเดี๋ยวนี้ เซาเดี๋ยวนี้ เฮ็ดเดี๋ยวนี้ คือบ่เซาซั่น ว่าซั่น บ่เซาซ่างแล้ว ถ้าเจ้าของบ่มีความเพียร บ่มีความอดทนเอง อย่ามากะเอา อย่ามาคาดคะเนเอาเด้ว่ามันสิเป็นแบบนั้น เฮ็ดเทื่อเดียว โอ้ เป็นแล้ว เป็นแล้ว แล้วก็เซาไปเลยจั่งซี้ บ่แม่นแบบนั้น เขาเฮ็ดอยู่ตลอด อันนี้เฮ็ด บ่ต่ำกว่า 20 ชั่วโมงก็แล้วกันปะ เฮ็ดได้ขนาดนั้นแหละ นอกนั้นเอาไว้นอนหลับกับข้าว ข้าวนิดหน่อย เข้าซุมื้ออยู่แล้ว อาการเข้าก็เลย เข้าอัปปนาสมาธิหรือฌานสี่นั่นเอง เข้ามื้อละเล็กละน้อย แต่ว่าทรงนี่ทรงตลอดเลย ทรงตลอด <coughs> เข้าฌานกับทรงฌานก็คนละอย่างเด้อ แยกให้มันเป็น เข้าฌาน เฮาเข้าฌานสี่ หรืออัปปนาสมาธิฌานนั่นเอง เข้าไปดับระงับดับเวทนา หมายถึงดับความรู้สึกทางกาย มันบ่ฮู้เมื่อหยังดอก ออกมาซะก่อนจั่งเว้าได้ แนวพวกนี้ อันนี้คือคำว่าเข้า แต่ว่าคำว่าทรง เฮาเอาอาการปีติมาเป็นเครื่องยืนยันว่า โอ้ นี่ เฮาอยู่ในอารมณ์นี้ ฌานนี้นะ ฝึกไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเฮาสิเห็นคุณค่าของมันเอง <coughs> เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย แต่ละคนเจ็บมาปวดมา โอ้ย โอ้ย แนวนั้นแนวนี้ เพราะว่าบ่มีเครื่องอยู่ บ่มีเครื่องอยู่ โทษฟ้า โทษดิน โทษโชคชะตา โทษผีสางนางไม้เทวดา โทษไปเบิด ด่าหมอไปทั่วทีปทั่วแดนไป มีเบิด ทีปพุ้นทีปพี้เด้ นั่นคือพวกบ่มีธรรม พวกบ่รู้จักคำว่าธรรมะ พวกบ่จักว่าเอาธรรมเป็นที่พึ่ง เอาตนเป็นที่พึ่ง เลยบ่จักวิธีเฮ็ดนั่นแหละ จั่งว่าถ้าเฮาเฮ็ดเป็นประจำแล้ว ปกติดีแล้ว อาการเจ็บไข้ได้ป่วยมันบ่ค่อยเป็นดอก ถ้าตายเอาโลด ถ้าตายเอาโลด บ่เคยป่วยมาเท่าใดปีแล้วเนี่ย มีแต่ถ้าตายเทื่อเดียวนั่นแหละ ตายหว่างอันไส้ติ่งแตกนั่นแหละ แต่ว่ามันบ่แม่นไส้ติ่งดอกเด้ มันเลยเป็นกระเพาะเปื่อย เขาเอิ้นอิหยังบุ <laughs> อีกอันหนึ่งเขาเอิ้นหยังวะ หมอผ่าออกเท่าใดแหละ เป็นถ้วยบักใหญ่หนึ่งพุ้น ว่าให้จ่งไว้ให้ก้อยกินแหน่ มันก็บ่จ่งนะ <laughs> ได้จั่งซั้นแหล้ว ตอนที่ไส้ติ่งแตกก็ฮู้จัก มันปั๊บเข้ามาปุ๊บ เฮาก็ระงับ เพราะว่าเฮาทรงอยู่แล้วเนาะ มันก็รู้ว่าเจ็บ แต่ว่ามันบ่เจ็บคักดอก ก็เอิ้นว่าทรงฌาน ทรงอยู่แล้ว เอาอาการปีติเข้าไปรัดไว้พับ อยู่จั่งซั้นหลายมื้อ แต่ว่าร่างกายมันบ่เป็นของเจ้าของ มันบ่อาจสามารถบังคับได้ แต่ว่าเฮาสามารถบังคับความรู้สึกของเฮาได้ ด้วยอาการทรงฌานหรือเข้าฌาน สองอย่างสลับกัน มันเลยบังคับความรู้สึกตัวนี้ เพราะมันดีดออก คือมันเข้าปึ๊บ มันบ่ฮู้เมื่อเด้ ออกมาน่ะ ร่างกายก็เป็นปกติ คือบ่เจ็บบ่ปวด ก็อยู่ได้หลายมื้อ บัดนี้เจ็บปวดอีก เข้าอีก แต่ว่า ร่างกายบ่เป็นของเฮาอยู่แล้ว มันก็ดำเนินงานเป็นปกติธรรมชาติของมันก็ต้องเปื่อยไปเรื่อยๆของมันอยู่แล้ว <coughs> เปื่อยไปของมัน ปวด แต่ว่าปวดนี่เฮาระงับได้ จนสุดท้ายว่าเตรียมตัวตายเพราะแฮงนั่นแหละ นั่นแหละ มันสิมี เฮาสิเห็นคุณค่าตอนนั้นล่ะ ตอนเจ็บปวด ตอนบ่ทันเป็นหยังแม่นแล้ว คุยอยู่หั่นแหล้ว วาบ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 อยู่คือพ่อใหญ่ขาวนั่นแหละ <laughs> บาดมันปวดนำเข้านำเข้า เป็นไดละบาดนี่วะ อยากมาเกิดอีกอยู่บ่ บ่ เห็นบ่ เป็นจั่งซั้นแหละ เพราะนั้นเฮาต้องรู้จักเอาธรรมเป็นเครื่องอยู่ อันใดอันหนึ่ง เอิ้นวิหารธรรม ทรงฌานก็เอิ้นว่าวิหารธรรมคือกัน <coughs> แล้วก็สิเป็นผู้มีสติ สตินี่ ถึงแม้นว่ามันปล่อยวางบ่ได้ก็ซ่าง แต่ว่าเฮาก็มีสติเป็นทางไปของเฮาเอง คือพุทโธมั่ง หรือทรงอารมณ์อันเป็นไอ้อารมณ์ฌานนั่นแหละ เอาอาการปีตินั่นแหละเป็นเครื่องยืนยัน ฌานหยังก็ซ่าง ทรง บ่แม่นเข้า เข้ามันสี่อยู่แล้ว มันอัปปนาอยู่แล้ว แต่นี่เฮาทรง หนึ่ง สอง สาม เนี่ย อย่างหนึ่งแม่นบ่มีอาการปีติเกิดก็ซ่าง บัดนี้ ในระหว่างหนึ่งนั่นน่ะ มันก็มีความสงบอยู่กับคำบริกรรมที่เฮาจับไว้นั่นเอง พุทโธไป พุทโธ พุทโธไป มันก็บ่คิดอิหยังมากมาย ดิ้นรนกวัดแกว่งมา นั่นแหละ จั่งว่าให้ทุกคนเห็นคุณค่า เห็นคุณค่าเจ้าของนะ บ่แม่นคุณค่าผู้สอน บ่แม่นคุณค่าศาสนา พระพุทธเจ้าบ่ได้ดีนำเฮาดอก ผู้สอนก็บ่ได้ดีนำว่ามานับถือเพิ่นดอก แต่ของเองนั่นแหละได้ดี เฮ็ดทั้งเบิดน่ะ ธรรมะนี่คือเป็นเรื่องของเจ้าของเด้ บ่แม่นเรื่องของผู้อื่น กูย้านผู้สอนได้หน้า ได้ชื่อเสียงสิ เพิ่นบ่ได้จักเม็ดดอก กูย้านพระพุทธเจ้าได้หน้าจั่งซี้ก็บ่มีทาง เพิ่นบ่ได้สะออนจักเม็ด เจ้าของนั่นมันเป็นประโยชน์ของเจ้าของก็มาเฮ็ดเอาติ ยังว่าบุญพระก็เอาให้บ่ได้ ศีลพระก็เอาให้บ่ได้ พวกเจ้าไปเฮ็ดเอาเองทั้งนั้น ศีลก็ต้องไปรักษาเอาเอง ก็อย่าไปฆ่าสัตว์เอาเองตั๊ว จะไปลักของไผเอาเองนะ ของเพิ่นบ่ฆ่าบ่ลักอีหยังอยู่แล้ว เพิ่นจะเอาให้ไผได้ ของต้องไปรักษาเอาเอง นั่นแหละ บุญแปลว่าสงบ แปลว่าเย็น เจ้าของต้องไปเฮ็ดเอาเอง พระบ่ได้เอาบุญให้ไผได้ดอก เจ้าของต้องไปทำเอง ละกิเลสให้ไผก็บ่ได้ เพิ่นมีแต่บอกวิถีแนวทาง เฮ็ดเอาเด้อ เฮ็ดแบบนั้น แบบนั้น แบบนั้น เพิ่นสอนอยู่อันนั้น ได้หรือบ่ได้ก็เป็นเรื่องของเจ้าอีก หมายถึงว่าแต่ละคนแต่ละคนให้เห็นคุณค่าของเจ้าของเอง ถ้าบ่อยากเจ็บบ่อยากปวด เพราะว่าทุกคนเกิดมาตายแน่นอนอยู่แล้ว ความตายนะเฮาซื่อๆอยู่ บ่ย้านจักหน้อยเลย มีแต่ดีใจบาดสิตายนั่น โอ้โห เอาแล้วกูบาดนี้ถึงเวลากูแล้วโลด บ่ได้สะทกสะท้านเด้ มีแต่สิจอบดีดอย่างเดียว พอเฮาฝึกสติ สติมันอัตโนมัติแล้ว <laughs> สติมันอัตโนมัติแล้ว บ่ได้หวั่นไหว แม้กระทั่งนอนหลับยังมีสติอีกต่างหาก นอนหลับก็ฮู้เด้ว่านอนเมีบ นอนหงาย นอนแคง หลับโดยหายใจเข้าหรือหลับโดยหายใจออก ฮู้เบิดนา ถ้านอนหงายมันโกนอยากไล่รำคาญจั่งซี้ก็พลิกมันไปก็ยังได้ <laughs> ฝึกเอาอยากรู้ ก็เบิ่งแหน่เพิ่นฝึกมาเท่าใดปีแล้วเนาะ <laughs> แต่กี้ก็สะเปะสะปะมาคือกันนั่นแหละ บ่แม่นว่าเฮ็ดเทื่อเดียวเปลี่ยนเบิดทุกอย่างดอก เท่าใด 20 ปีบ่แฮงดอก <laughs> สิว่าสิเอามาเว้าเปิงๆ อยู่พอส่ำนี้ได้ <coughs> สบายทุกคนไปฝึกไปหัดเอา นี่เป็นแค่เบื้องต้น เรียกว่าการทำสมาธิ โดยขณิกะ โดยอุปจาระ โดยอัปปนา อันนี้เป็น ถ้าผู้ใดเข้าสู่อัปปนาได้หรือฌานสี่ได้ ก็เป็นความหลุดพ้นอีกอย่างหนึ่ง อัปปนาเด้ หรือว่าเจโตวิมุตติ หรือสามารถระงับดับเวทนาทางกายได้ คำว่าเวทนาทางกาย เจ็บปวดร้อนหนาว รู้สึกหยังกะซ่างบ่มีเลย มันสิเป็นผู้มีสติรู้อยู่ในความว่างเปล่าซื่อๆ นี่คือเข้า ถ้าทรงเด้ ทรงฌานบัดนี้ เอาอาการปีตินั่นแหละมาเป็นเครื่องหล่อเลี้ยง หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณเจ้าของเองนั่นแหละ วิญญาณตา วิญญาณหู วิญญาณจมูก วิญญาณมันได้พักผ่อน <laughs> ถ้าบอกไปจั่งซี้มันลึกล้ำโพดว่ะ ธาตุมันได้พัก ธาตุมันบ่ได้ดิ้นรน ธาตุในร่างกายของเฮา มันบ่มีความรู้สึกเร่าร้อนและกระวนกระวายไปกับสิ่งที่คิดที่เห็น สิ่งที่เห็นเรานำมาคิด สิ่งที่ได้ยินเรานำมาคิดเด้ มันสิปรับธาตุของมัน บ่ให้รับความรู้สึกที่เร่าร้อนและกังวลเด้ มันสิปรับของมันเอง แต่เฮาพุทโธ พุทโธ พุทโธจั่งซี้ มันก็ปรับอยู่ในหั้นแหละ เป็นของมันเอง ยิ่งจับอาการปีติได้ อาการปีติเกิดขึ้น หรือเฮาเอามันมารวมไว้ในจุดอุณาโลม ระหว่างกลางหน้าผาก เอิ้นว่าอุณาโลม จั่งซี้ <coughs> ความรู้สึกต่างๆ ที่เกิดจากความกังวลและเร่าร้อนนั่นน่ะ มันสิบ่เกิด เรียกว่ามันสิปรับธาตุของมันเอง อาการเจ็บไข้ได้ป่วย แม่นผู้มีอยู่ก็ซ่าง มันสิค่อยๆ ลดลงมา แม่นผู้มีเคิ่งหนึ่ง มันก็ค่อยไปหาหาย แม่นผู้มีนิดหน่อยมันหายไปเลย แต่ว่าต้องอาศัยการฝึก ทำให้มาก ทำให้บ่อย ทำให้เกิดความเคยชินซะก่อน นี่เอิ้นว่าสมถะ สมถะ <coughs> มันจะต้องตีคู่กันกับวิปัสสนา บัดนี้ วิปัสสนาแปลว่ารู้แจ้งตามความเป็นจริงจากประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเอง ในชีวิตจริงเอาเจ้าของเองนั่นแหละ <coughs> วิธีที่ลัดสั้นที่สุด แค่เฮาทำความเห็นให้มันตรงกับคำว่าอนิจจัง ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นของบ่เที่ยงแท้แน่นอนจักอันจักอย่างเลย แล้วสุดท้ายก็คืออนัตตา คือมันต้องตาย มันต้องแตก มันต้องดับ มันต้องสูญสิ้นไป ถ้าเฮาเห็นความเห็นตรงตัวนี้ปุ๊บ แล้วเฮาก็น้อมเข้ามาในความรู้สึกของเจ้าของที่ยังมีความห่วงหาอาลัยกับบุคคลผู้นั้นผู้นี้อยู่ แม่นเฮาสิห่วงหาอาลัย แม่นเฮาสิฮักหวังดี ปรารถนาหวังดี หรือเกลียดเพียงใดก็ซ่าง สุดท้ายแล้วทุกคนก็ต้องตายจากกันเนาะเนี่ย อิหยังพากูเกิดพากูตาย โอ้ ความรู้สึกนี่เองเนี่ย ตัวนี้แหละ ความรู้สึกที่พอใจและบ่พอใจสองอย่างนี่แหละพากูเกิด มันก็หันเข้ามาเห็นสุญญตาในตัวเอง <coughs> ถ้าเฮายังถือตนถือโต ถืออิหยังหลายๆอย่างที่เฮ็ดให้เกิดความรู้สึกได้น่ะ เฮาก็ต้องไปเกิดนี่เนาะ เนี่ย เห็นดูเข้าดูเข้า มันก็ดับได้เท่านั้น ดับความพอใจนั่นแหละ บ่แม่นอีอื่น ดับความรู้สึกที่มีความพอใจกับผู้นั้นผู้นี้ เพราะว่าความบ่พอใจก็เกิดขึ้นจากความพอใจนั่นแหละ ถ้าฮักผู้นั้นแล้วมันก็ซังผู้นี้ มันก็มีในกันนั่นแหละ ดีบ่ดีฮักผู้เดียวกันก็ซังผู้เดียวกันนั่นแหละ นั่นแหละ มันบ่เที่ยง เห็นบ่ มันบ่แท้ <coughs> จั่งว่าแต่ละคนสองอย่างเฮาต้องตีคู่กัน สำหรับคนที่ทำงาน คนที่ว่าบ่มีเวลามาจั่งซั้นจั่งซี้ เอาไว้ เรื่องบ่มีเวลาก็ดี แต่ว่าขอให้ทุกคน การทำงานกับการปฏิบัติธรรมให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันได้ ทั้งๆที่ทำงานก็สามารถทรงฌานได้ จับอาการปีติได้แล้วก็ทำงานไป เฮ็ดไปเรื่อยๆ เดี๋ยวสิเข้าใจเองดอกว่า โอ้ มันเป็นแบบนี้นี่เองอะนะ ทีแรกก็งงอยู่ ฉะนั้นผู้ที่ได้หนังสือไปแล้ว หรือฝึกนำเวลาบางมื้อก็สอนอยู่ สอนวิธีให้มันได้อะนะ แต่ผู้ได้แล้วก็บ่มีปัญหา ขอให้ทำให้มาก ทำให้บ่อยนั่นแหละ แต่ละมื้อ เวลาเว้ากับคนก็เว้าไป เวลาบ่เว้าก็จับอาการปีติที่มันเกิดขึ้นในระหว่างหน้าผากไป <coughs> ส่วนคำว่าวิปัสสนาก็คือเห็นจริงในชีวิตจริงของเจ้าของ ทุกคนเกิดมาทุกข์เบิด เป็นทุกข์ทั้งนั้นแหละ เป็นทุกข์กับอารมณ์นั่นแหละ ทุกข์กับความรู้สึกนั่นแหละ ทุกข์เพราะว่ายึดกายนั่นแหละ ในสุดท้ายแล้วมันยึดเพียงใดก็ตาม มันไปทางเฒ่า มันไปทางตายคือเก่า ถ้าเฮาเห็นสุญญตาน่ะ ลัดสั้นแล้ว จักสิอธิบายว่าจั่งใดอีก เพราะว่ามันง่ายๆหนึ่งแหม ทุกอย่างมันก็เกิดมาตายซื่อๆแหม ก็สิไปติดอิหยังกับมันแค่นั้นแหละ มันของง่ายๆนี่นะ <coughs> ฉะนั้นพยายามที่สิฝึกตัวเอง วาระจิตสุดท้ายก่อนตายสำคัญที่สุด เพราะว่าจิตสุดท้ายก่อนตาย เอาพุทโธไว้ พุทโธไว้ พุทโธไว้ มันบ่เคยคิดพุทโธ มันจะไปลึงได้จั่งใด สิไปชินได้จั่งใดครับ คำว่าพุทโธ มันมีแต่ด่าผู้นั้น เคียดผู้นี้ เห็นผู้นั้น เห็นผู้นี้ เรื่องราวนั้น เรื่องราวนี้ เก็บเข้ามาคิด เกิดเป็นความผู้นั้นดีเนาะ นั่นเอิ้นว่าพอใจ อีนั่นเป็นตาซังเนาะ นั่นเอิ้นว่าบ่พอใจ นี่มันชินอยู่กับสิ่งเหล่านี้ อารมณ์มันก็ไปในทางเกลียด ทั้งโกรธ ทั้งโลภ ไปพุ้นล่ะ นี่แหละตัวสุดท้ายตัวนี้ ตัวสิพาไปนรกก็เลย ตัวสิพาไปเปรต ตัวสิพาไปเป็นเดรัจฉานก็ดี ถ้าเฮาบ่ฝึกไว้แต่ตอนนี้ แล้วก็น้อมฟังธรรม ทำความเห็นให้มันตรง ให้มันตรงกับคำสอนเพิ่น หมายถึงประสบการณ์ชีวิตของเจ้าของเอง แล้วก็ปรับเปลี่ยนความคิดใหม่ ให้หันเข้ามาเห็นความจริงให้มันได้ เห็นอนิจจังของร่างกายเจ้าของ เห็นชีวิตเจ้าของ เห็นความบ่เที่ยงแท้แน่นอน เบิดทุกอย่างนั่นแหละ คือคนสัญญาว่าสิฮักกันตลอดเท่าวันตาย หรือตลอดชั่วฟ้าดินสลายมั่ง ชั่วนิจนิรันดร์มั่ง บ่มีวันพรากจากกันมั่ง อนิจจังตัวนี้ก็เห็นได้ บ่เห็นว่ามันสิฮักกันชั่วฟ้าดินสลายดอก มันสลายก่อนฟ้าดินเนาะ มันก็ปากันก็มี เลิกกันก็มีเด้ล่ะ บ่ทันได้อีสัตว์ฟ้าดายเลย แล้วบ่มีคำว่านิรันดรดอก มีแต่บ่เที่ยงนั่นแหละ หลายอย่าง <coughs> เห็นส่ำนี้มันก็เห็นได้ หันเข้ามาเบิ่งความจริง เฮาทุกข์เพราะว่าเฮายึดมั่นถือมั่น เฮาทุกข์เพราะว่าเฮาอยากให้มันถูกต้องตามอารมณ์นี้ ความรู้สึกนี้ ความพอใจนี้ เนี่ย มายึดเอาอารมณ์นี่แหละ ส่วนเรื่องร่างกายบ่อยากเว้าถึงปานใด เฮ็ดจั่งใดมันก็ตายอยู่แล้วนะ อยากเว้าถึงเวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณตัวนี้โลด อารมณ์ความรู้สึกทั้งหลายที่เฮาพอใจกับบ่พอใจ สองอย่างนี่มันหนัก ในสุดท้ายแล้วมันก็ต้องดับไป ตายไป สิ้นไป สูญไป ก็เลยว่าเฮาเห็นได้ง่ายๆ อยู่ในความจริงนั่นน่ะ เอิ้นว่าวิปัสสนานั่นแหละ รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง อนิจจังคือความบ่เที่ยงแท้แน่นอนของทุกสรรพสิ่ง ของทุกชีวิต ของคน ของทุกอย่างนั่นแหละ แต่เฮาเข้าไปยึดแล้วเฮาก็เลยทุกข์ อนัตตาก็คือว่าต้องตายจากกันเบิดทุกอย่าง ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเสื่อมสลายจากกันเบิดนั่นแหละ นะ ไปจั่งซั้น บัดนี้ก็ให้เห็นเวทนาในความรู้สึกของเจ้าของ กูสิไปยึดมั่นถือมั่นอีหยังกับสิ่งเหล่านี้ ต่อไปนี้ มันก็เห็นนะ เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ หมู่นี้ ก็สิไปเอาอีหยังกับมันนอนี่ มันก็ค่อยลัดสั้นเข้ามาเองนั่นแหละ บอกว่าเห็น การเห็นสุญญตานั่นแหละ ง่ายลัดสั้นแล้ว เห็นร่างกายบ่เที่ยง เห็นความรู้สึกก็บ่เที่ยง อนิจจังกับอนัตตาเป็นของคู่กันเด้ ติดเกิดดับนำพร้อมกันเลยเด้ บ่แม่นว่าจะค่อยๆ เคลื่อนไปเด้ แต่คนเฮาเข้าใจว่ามันสิค่อยๆเคลื่อนไป มันบ่ค่อยเคลื่อนไปเด้อ เบิ่งความคิดของคนโลด คิดถึงนั่น คิดถึงนี่ วับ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  นั่นแหละ เกิดดับ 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 เกิดแบบนั้น เกิดดับ เกิดดับ เกิดดับอยู่แบบนั้นเด้ มันธรรมดา เป็นหยังเฮาก็บอกพุทโธ พุทโธ พุทโธไว้นะ เอามาแทน เอามาแทนตัวนี้ เวลาใดที่เฮาบริกรรมพุทโธ พุทโธ พุทโธอยู่ มันบ่มีความรู้สึกว่าซังผู้นั้น เคียดผู้นี้เด้อล่ะ มันเป็นกลางๆของมันอยู่ มันเป็นเครื่องยั้งไว้อยู่ ตอนนี้เสริมเติมเข้าไปด้วยการจับจุดอุณาโลม หรือให้อาการปีติเกิดขึ้น โดยการทรงฌาน เอาอาการปีติมาเป็นเครื่องยืนยันว่าเป็นผู้อยู่ในฌานนั่นเอง ทรงก็อย่างหนึ่ง เข้าก็อย่างหนึ่งเด้อ เข้านี่มันยากอยู่ดอก พอดีเฮ็ดไปซะก่อน เอาทรงไปซะก่อน ที่จริงบ่หาตั้งว่าเข้าฌานสี่ หรือว่าอัปปนาสมาธิดอก อ่อนๆบางๆนี่มันก็สามารถบรรลุได้เบิดนั่นแหละ ตั้งแต่กี้เพิ่นก็บ่ทันได้เว้าดอก เรื่องฌาน เรื่องเชิญ เรื่องเดินจงกรม เรื่องนั่งสมาธิ เพิ่นก็ฟังธรรมธรรมดาที่พระพุทธเจ้าเทศน์ คือพระสารีบุตรฟังธรรมจากพระอัสสชิ ฟังเอาซื่อๆน่ะ เพิ่นก็บรรลุโสดาบันแล้ว คือพวกชฎิลสามพี่น้องเป็นพันๆนั่น พุทธเจ้าก็เทศนาในอิหยังล่ะ อาทิตตปริยายสูตร ว่าด้วยของร้อน ตาเป็นของร้อน หูเป็นของร้อน จมูกเป็นของร้อน ลิ้นกายใจเป็นของร้อน ร้อนเพราะว่าไฟ ไฟหยัง ไฟคือราคะ ความยินดีพอใจทั้งหลายนั่นแหละ ทำให้พวกเราทั้งหลายเร่าร้อน เมื่อไม่ได้ดังใจแล้ว ความเร่าร้อนนั้นย่อมบันดาลออกมาด้วยโทสะนั่น เมื่อบันดาลโทสะออกมาแล้วย่อมเรียกว่าโมหะนั่น เขาเจ้าก็ฟังเอาซื่อๆนี่แหละ สัตว์ทั้งหลายเวียนว่ายตายเกิดเป็นทุกข์ทรมาน ก็เพราะว่าไฟคือราคะอันนี้ ถ้าเฮาดับราคะ คือความยินดีพอใจตัวเดียวนั่น ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ดับทั้งหมดนะ เขาเจ้าก็บรรลุแล้วเด้ล่ะ บ่ได้ไปเดินจงกรม บ่ได้ไปนั่งสมาธิอยู่ไสดอก บ่ได้สมาทานอิหยังอีก บ่ได้สมาทานศีล บ่ได้สมาทานอิหยังเลย เอาง่ายๆนี่แหละ ถ้าเฮาทำความเห็นตรงใด น้อมเข้ามาสู่ในความรู้สึก ถ้าความรู้สึกขาดไปในความยินดีพอใจในสรรพสิ่งทั้งปวงแล้ว มันก็ดับเท่านั้นแหละ ดับความคิด บ่คิดต่อหยังอีกแล้ว ในเรื่องความอยากได้อยากดีอยากมีอยากเป็นให้เกิดความรู้สึกขึ้นมา นั่นแหละ เลยบ่มีอิหยังปรุงแต่งต่อไปอีก เอิ้นว่าอสังขตะแล้ว บ่มีอิหยังปรุงแต่งต่อ <coughs> แต่ว่าพวกเฮาเอาอ่อนๆซะก่อนเถอะเว้ย เนาะ <laughs> เอาแค่ว่าทรงฌานได้นี่นะ ทรงฌาน 1 2 3 ได้นี่ เอาละนะ ทรงได้ ฝึกเอา ให้ทุกคนมาฝึก ฝึกอยู่เรื่อยๆ เรื่อยๆ เฮ็ดให้มันเป็น เฮาสิไปเห็นคุณค่าบาดเจ็บบาดป่วยเด้อ สิ่งเหล่านี้นะ แต่ถ้าผู้ใดเฮ็ดมั่นคงดีแล้วนี่ มันบ่ป่วยดอก มันถ้าตายโลด คือถ้าป่วยบาดเดียวแล้วตายโลดนะ <laughs> ป่วยบาดเดียวตายเลย ของคนมันเป็นมาแล้ว ผ่านมาแล้ว เฮ็ดมาแล้ว จั่งเว้าได้ ไส้ติ่งแตก เริ่มต้นแรกของมัน ต่อมามันก็บ่แม่นแตก มันเป็นไส้เน่า ไส้เปื่อย หมอเพิ่นไปตัด เพิ่นบ่ได้หยิบเด้ เพิ่นมัดเอาคือลูกโป่งนี่แหละ เพราะมันตัดออกเคิ่งหนึ่ง มันตัดกระเพาะอาหารออกเคิ่งหนึ่ง กินอิหยังลงไปมันก็ไหลออกตั๊ว มันเหี่ยโจก เหี่ยโจกไปห้องล่ะ น้ำก็เต็มในท้อง ในหนังหุ้มไว้ซื่อๆ เด้ แต่ว่ากินเป็นปกติ ถ่ายก็ปกตินะ ระบบร่างกายเป็นปกติ เพราะว่าหยัง เฮาทรงฌาน มันเลยบ่เจ็บบ่ปวด ถ้ามันปวดแฮงๆ เข้าฌาน ระงับเวทนา หายเลย ความรู้สึกต่างๆ หายเบิด ออกมาแล้ว เนี่ย ธาตุมันบริสุทธิ์ดี มันเลยบ่มีความเจ็บ ธาตุกายนี่แหละ <coughs> มันเลยบ่เจ็บ จั่งว่าร่างกายมันเป็นของเฮา มันบ่บังคับได้อยู่แล้ว มันก็เปื่อยไปของมันเรื่อย ไปตามประสามันล่ะเนาะ บัดสิตายสุดท้าย ตาสินกับตาคูณกับตาจุ้ย เอาน้ำร้อนมาลวกคืน <laughs> ลวกคืน คืนซ้ำ พู้นไปหาหมอไปผ่าอยู่พุ้นก็ส่งไว้เด้ ที่จริงมันสมควรตายบ่แฮงแล้วเด้ ย่างไปพุ้นย่างไปพี้ เฮ็ดคือว่าเจ็บ แต่ที่จริงมันเจ็บอยู่ แต่ว่าเฮาทรงฌาน เฮาเอาอาการปีติมาระงับมันไว้ เขาก็เฮ็ดบ่ทั่วแล้วนะ หมอเขาบ่จักหยังแหม แต่ว่าเฮาก็สิไปโทษเขาเฮ็ดหยัง ผู้ใดบอกมันเกิดมาเนาะ <laughs> ก็บ่ได้โทษเขาเด้ล่ะ เวลาเขาเอาเฮามาเอ็กซเรย์นะ หรือ เดี๋ยวก็นอนท่านั้น เดี๋ยวก็นอนท่านี้ ลุกท่านั้น ลุกท่านี้ เขาก็พลิกปิ้นคว่ำปิ้นหงายอยู่ ของคนมันกระเพาะแตกพอแฮงแล้ว <laughs> ธรรมดาบ่ เอาเฮ็ดให้ตามใจมันล่ะ บ่โทษเขาเด้ แต่ว่าเบิ่งเฮาว่าเฮาสิระงับด้วยวิธีใดของเฮาต่างหากล่ะ เป็นจั่งซั้น สุดท้ายแล้วก็เอาไปผ่าพุ้นละ หมอหาญ ยโสธรพุ้น ลาวดี อันโฆษณาลาวแน่ ลาวดี <laughs> หมอหาญอยู่ยโสธร นอกนั้นก็คือกันล่ะกับแม่ค้าปากตลาดนั่น โรงพยาบาลหมู่นี้แหละ โรงพยาบาลอำนาจนั่นแหละ คุมเฮาคือจั่งเฮาบ่อิหยังนี่ <laughs> ด่าพร้อมเด้ บ่ธรรมดาเด้ จั่งซั้นแหละ อยู่ไสก็เป็นเบิด แม่งเบิดล่ะพวกนี้เนาะ แต่ว่าเฮาบ่โทษเขาดอก โทษเฮา เฮาเกิดมาหยังซั่น <laughs> เกิดมาหยัง อย่าไปโทษไผ โทษเจ้าของเองนั่นแหละ ทางด่าไปจั่งซั้นแหละ ด่าบ่สูน หรือเขาสิสูนซ่างเขาเด้ บ่แม่นกู เนาะ ตาสิน เครียดแฮงหลายก็ผูกคอตาย แต่บ่ได้เงิดเด้ <laughs> จั่งซั้นแหละ แล้วมาฝึกเอา ผู้ใดอยากรู้จักว่าการทรงฌานโดยเอาอาการปีติเป็นเครื่องยืนยันเนี่ย ทรงแบบใด มาฝึกเอา มันฮอดบ่ป่วยบ่ไข้ ก็เฮ็ดไปเรื่อยๆ แม่นโรคมีประจำกายอยู่แล้วจั่งซี้ สูบยามาตั้งแต่เท่าใด ตั้งแต่เป็นเณรพู้นเนาะ สูบยามาแต่อายุ 17 18 ปี สูบเท่าเดี๋ยวนี้แหละ แต่ว่าหมอเขาตรวจร่างกายนี่ เบิดทุกอย่างในเรื่องของปอด ปอดสะอาดบริสุทธิ์ เบิ่งได้ มันสะอาดบริสุทธิ์ได้จั่งใด สูบยาแต่กี้สูบมื้อละห้าซอง ธรรมดาบ่ เดี๋ยวนี้ก็ยังสูบมื้อละห่อ ลดลงแล้วเด้นี่ <laughs> ห่อละ 15 บาท <laughs> ลดแล้ว มันเป็นหยังมันคือบริสุทธิ์ซั่น ทางหมอเขาคือว่าสูบยาแล้วสิอายุสั้นเท่านั้นเท่านี้ ผู้ใดสูบมื้อละเท่านั้น โตเท่านี้โต แม่นบ่ อายุสิสั้นลงเท่านั้นเท่านี้ เหลืออายุเท่านี้ สูบมื้อละ 200 โตพุ้น จั่งมันสิสั้น มันพอตายแล้วเด้เนาะ แต่มันคืออยู่ได้นะ สูบยาก็ดี บ่มีโรคจักอย่างวะนี่แหม <laughs> เขาก็เช็คเบิดทุกอย่างนั่นแหละ เลือดก็สะอาดบริสุทธิ์ ได้เพียงสั้นแหละ <coughs> AB เนกาทีฟ ผู้ดีธรรมดาบ่ <laughs> เลือดก็เลย จั่งซั้น เพราะว่าหยัง เพราะว่าเฮาฝึกสมาธินั่นแหละ เพราะว่าเฮาทรงฌานไว้นั่นแหละ ความบริสุทธิ์โดยเลือด โดยธาตุ โดยเนื้อ โดยหนัง โดยโรคต่างๆ มันก็ไหลออกมันเอง ส่วนกระเพาะแตกนั่นน่ะ มันเป็นเรื่องของกรรม <laughs> รับให้มันซื่อๆ นั่นแหละ เป็นซั่น แล้วผู้ใดอยากรู้จักมาฝึกเอา เท่านั้นแหละ เอา สมาทานซะ
สาธุ